ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับการใช้งานเจ้าโปรแกรม หรือว่าแพลตฟอร์มนะครับของ Google Form นะครับเพื่อที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับของ สมาชิกนะครับหรือว่า ทำข้อสอบให้กับนักเรียนนะครับพอทำข้อสอบออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลมาใช้ได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็พิมพ์ไปใน Google นะครับว่า Google Form ครับ เขียนว่า Google Form นะครับ เพราะว่า Google Form นี่มันจะเป็นของ Google นะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ตรงมุมขวานี้นะครับ ทีนี้ให้เราจะเลือกอันไหนนะครับ ก็ให้เรามาเลือกอันนี้ครับ ที่เขียนว่า Google Form นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มี URL ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ขึ้นหน้าแบบนี้ครับ นี่ฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ทีนี้ทำไงต่อนะครับ เราก็มาคำว่าว่างนะครับ คือส่วนพวกเนี้ยมันจะเป็น template นะครับ เป็นพวกgallery template ก็คือ template ที่มีอยู่แล้ว ที่เขาสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ เลือกใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากสร้างนะครับ แต่ว่าเราจะมาสร้างใหม่เลยนะครับ เราก็จิ้มคำว่าว่าง นะครับสำหรับในส่วนของ Google Form นะครับ ก็จะมีพวกไกด์แนะนำนะครับ แล้วก็กดปิดไปก่อน ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ อันดับแรก เราก็เขียนชื่อฟอร์มนะครับ ที่เราจะทำการใส่เข้าไปเราก็จะเป็นข้อสอบแล้วกัน อาจจะเป็นข้อสอบหลังเรียนไอก่อนเรียนนะครับ ก่อนเรียน นะครับ อาจจะเป็นบทที่1นะครับ แล้วก็ ทีนี้หลังจากที่เราเขียนหัวข้อเสร็จแล้วเราสามารถเขียนคำอธิบายได้ว่า ให้นักเรียนทำภายในเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ว่า ไอ้เรื่องพวกนี้มันจะค่อนข้างลำบากนะครับ เรื่องของการทำภายในเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะว่าเป็นการสอบออนไลน์ดังนั้นก็อาจจะเป็นการเขียนอธิบายว่า ให้ทำอะไรนะครับอาจจะเป็นให้ เลือกคำตอบ 1คำตอบ นะครับ คะแนนกี่คะแนน ทั้งหมด รวมคะแนน 40 คะแนนอ่ะไปประมาณนี้ครับ อาจจะมี 10 ข้อหรือ 20 ข้อนะครับ ก็แล้วแต่เราจะสรรนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาสร้าง ข้อสอบนะครับ หรือว่า ข้อที่1นะครับคำถามนะครับแล้วว่าเราจะสร้างอะไรลงไปนะครับ ก็เช่น ผมอาจจะสร้างว่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ คอมพิวเตอร์คืออะไรแล้วก็มันจะมีตัวเลือกนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ตรงมุมขวานะครับว่า จะ ให้นักเรียนนะครับ หรือว่าผู้ ทำข้อสอบนะครับ ตอบแบบไหนนะครับ อาจจะตอบแบบสั้นๆนะครับ ก็คือให้พิมพ์เอาให้พิมพ์ตอบนะครับ ก็คือนี่คือตัวอย่าง นะครับเห็นไหมก็สามารถพิมพ์ได้ ประมาณนี้ครับ หรือ เราต้องการย่อหน้าก็คือแบบให้พิมพ์แบบยาวเลยนะครับ ถ้าพิมพ์แบบยาวก็จะประมาณนี้ พิมพ์แบบยาวก็คือเขาจะพิมพ์ได้ไปเรื่อยๆเลย นี่ครับ อย่างนี้ครับ ก็สามารถพิมพ์ได้ นะครับ หรือถ้าจะให้มัน ง่ายนะครับ ต่อการ เราก็จะให้ข้อสอบเป็นข้อสอบ ปรนัยนะครับ ก็เลือกตอบเอา นะครับ ก็เลือกตอบเอาเลยก็มี2แบบนะครับ ก็คือว่าแบบตัวเลือกนะครับ หลายตัวเลือกกับช่องเครื่องหมายก็คือไว้ติ๊กนะครับ ไว้ติ๊กข้างหน้าแบบนี้ นี่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับที่ใช้กันก็คงจะเป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกนะครับ ก็คือ ติ๊กเอา นะครับ ติ๊กแบบนี้เอา นะครับ ติ๊กแบบนี้เอาว่าจะเอาอะไรนะครับ ต่อมาก็คือการใช้ฟังก์ชันที่เขียนว่าเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงคืออะไร มาลองทำกันดูครับ สำหรับเลื่อนลงนะฮะก็ จะเป็นการให้เลือกตัวเลือก เช่นเราอาจจะ มี4ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ก็ให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่เราจะ ออกแบบข้อสอบนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะจะใช้ หลายตัวเลือกนะครับ จะสะดวกกว่า ต่อมาคืออัปโหลดไฟล์ครับ ก็คือว่า ให้ผู้ตอบนะครับ อัปโหลดไฟล์ไปยังไดรฟ์นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อไป ก็คือว่าการที่จะตอบอันนี้ได้นะครับ ก็คือต้อง ล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ถ้าไม่มี Gmail จะไม่สามารถทำข้อสอบอันนี้ได้นะครับ ก็คือว่า อาจจะเป็น นะครับ นี่อาจจะเป็นให้นักเรียนอัปโหลดเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ทีนี้เราจะมามุมมองของตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่าง นะครับ ถ้าคนที่เป็น นักเรียนนะครับ หรือว่าผู้สอบเข้ามาเห็นนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ให้นักเรียนอัปโหลดเอกสารสำเนาทะเบียนบ้าน ก็เกิดเพิ่มไฟล์ครับ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เอามาใส่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ในการทำเป็นแบบสอบถามนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยมีในข้อสอบหรอกครับ การทำข้อสอบ ถ้าข้อสอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับนี่ แค่5ตัวเลือกนี้ นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็คือจะเป็น เกี่ยวกับแบบฟอร์มที่ใช้ในการกรอกนะครับ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหม ก็คือว่าเป็นป้ายกำกับว่าเราสามารถใช้ได้ กี่ตัวเลือกนะครับ ก็คืออาจจะเป็น ประเภทที่1ประเภทที่2ประเภทที่3ประเภทที่4ประเภทที่5นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบสอบถามนะครับ ไม่ใช่เป็นข้อสอบแล้ว สำหรับตรงนี้เข้ามา ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นพวกคอลัมน์นะครับ ต้องมีคำตอบทุกแถวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบของแบบฟอร์มแล้วมันไม่เกี่ยวกับ การทำข้อสอบ การทำข้อสอบก็จะแค่ส่วนของบริเวณนี่หลายตัวเลือกแค่ตรงนี้ครับ ต่อมาก็คืออะไรเอ่ย ตารางกิจนะครับ ก็คล้ายๆกับแบบนี้ครับ ต่อมาก็คือวันที่นะครับ วันที่ก็คือว่า อาจจะเป็นแบบสอบถามนะครับ วัน เดือน ปีเกิดนะครับ อาจจะเป็นแบบสอบถามประมาณนี้ครับ ถ้าเรามาดูตัวอย่าง ขอปิดอันนี้ก่อน นะครับ ก็สามารถเลือก ต้องเลือกครับว่า เกิดเดือนไหนนะครับ ปีอะไรนะครับ ก็เลือกได้ ตามนี้เลยครับ นี่ก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับ หรือจะประยุกต์ในข้อสอบก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นเวลาก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็สามารถกรอกเวลาลงไปได้ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมา ทำข้อสอบกันนะครับ ก็คือจะใช้ฟังก์ชันของตัวเลือกหลายตัวนะครับ นะครับ ผมก็สร้างหัวข้อขึ้นมานะครับคำถาม แล้วทีนี้ ตัวเลือกที่1นะครับ ก็อาจจะเป็น คำตอบนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวเลือกคำตอบที่ให้นักเรียนตอบนะครับ หรือว่าผู้สอบเขาได้ตอบนะครับ เครื่องคิดเลข ถ้าเราจะเพิ่มเราก็แค่คลิกตรงเพิ่ม ตัวเลือกนะครับ ประมาณนี้ครับ สมมติว่าผมอาจจะ เลือกประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าผมเนี่ยต้องการคำตอบนะครับ ผมต้องทำยังไงนะครับ ก็ อาจจะมาในส่วนของ อันดับแรกก็คือต้องจิ้มก่อนครับว่าจำเป็นนะครับจำเป็นเพื่อที่จะไปให้ใคร ข้ามข้อสอบพวกนี้ไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนครับ นี่ครับเห็นไหมก็จะเป็นตัวเลือกเดียว นะครับ ถ้าเป็น ดอกจันก็คือจำเป็นก็คือต้องตอบ ถ้าไม่ตอบไม่ได้ครับ ในส่วนของมุมขวานี้นะครับ ก็จะเป็นการ เราสามารถนำเข้าข้อสอบได้ คือเช่นถ้าเราแบบ มีข้อสอบอยู่แล้วนะครับ ที่เป็น Google Form แล้วก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับ ซึ่งใครใช้ใหม่ๆก็ยังไม่มีหรอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มคำถามนะครับ เพิ่มคำถามขึ้นมา อันนี้คำถามที่1 อันนี้เป็นคำถามที่2นะครับคำถามที่2ทีนี้ตรงนี้ก็คือชื่อรายละเอียดนะครับ เช่นชื่อรายละเอียดก็คือตรงนี้ก็เป็นการอธิบายเพิ่มนะครับ ว่าอันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่1อาจจะเป็นปรนัยส่วนที่2คืออาจจะเป็นอัตนัยอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมาคือการเพิ่มรูปภาพ เพิ่มรูปภาพก็อาจจะเป็นภาพประกอบนะครับ เพื่อในใช้ในข้อนั้นๆนะครับแต่ผมขอใช้รูปใน Google ก่อน ถ้ามีนะครับ ถ้ามีอาจจะเป็นรูปนี้นะครับ อาจจะเป็น รูปไหนดีรูปนี้แล้วกัน แทรกลงไปก่อนนะครับ รูปก็จะถูกอัปโหลดนะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะมาเรียงนะครับ เรียงใหม่นะครับ เราก็ลากลงได้นะครับ สามารถลากแบบนี้ได้ แล้วก็พิมพ์ไปว่า รูปนี้คืออะไร นะครับ ก็จะเห็นเป็นข้อสอบแบบนี้เลยนะครับ เป็นภาพอันนี้เลยนะครับ ต่อมาคือเมนูที่ 3 ก็คือวิดีโอนั่นคือวิดีโอจาก YouTube นะครับ ที่เราอาจจะอัพไว้หรือว่า เราสามารถค้นหาไว้ได้นะครับ เพื่อให้ เข้ามาดูนะครับ ทีนี้คือการแบบเพิ่มส่วน นะครับ ก็คือก็เหมือนกับตัวคั่นเมื่อกี้ครับที่เราคั่นตรงนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนเลยก็คือส่วนที่ 1 คือเป็นปรนัยส่วนที่ 2 คืออัตนัย อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอลบไปก่อน นะครับ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ย้ายได้นะครับ ส่วนของตรงนี้ สามารถเคลื่อนย้ายข้อความได้ เราจะมาดูส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมาก็คือการตอบกลับ การตอบกลับนี้ก็คือเดี๋ยวผมขอทำข้อสอบก่อนสักตัวหนึ่ง ผมอาจจะเลือก เครื่องคิดเลขแล้วก็กดส่ง นะครับก็ตอนนี้ก็ได้บันทึกข้อสอบแล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าทำข้อสอบเสร็จแล้ว ทีนี้ ก็จะมาขึ้นการตอบกลับนะครับ เราจะเช็คยังไงว่าใครตอบคำถามเราแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือก็จะมีบอกว่าใครตอบคำถามใครตอบนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าใครมาตอบ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ ข้อมูลนะครับ เราไม่ได้สร้างคำถามที่เกี่ยวกับว่าเขาคือใคร นะครับ ดังนั้น ถ้าจะสร้างข้อสอบขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอลบรูปภาพก่อน เอาลบผิด ลบตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือคัดลอกนะครับ คือการ copy นะครับ ก็ ผมก็สร้างขึ้นมาอันนึงนะครับ ข้อสอบอันนึง ขอลากอันนี้ลงมาข้างล่างนะครับ ก็เขียนว่าชื่อ นามสกุล แล้วก็เป็นคำตอบสั้นๆก็ได้ครับ ก็ให้เอาแบบสั้นๆ ก็ให้เขาเขียนชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลลงไป เราจะได้รู้นะครับว่าคนเนี้ยคือคำตอบ สร้างคำถามก่อนสร้างคำถามใหม่ ประมาณนี้ครับ เราสร้างหัวข้อแรกนะครับ ก็คือเพื่อที่ให้เขามากรอกชื่อนามสกุลของเขาลงไปนะครับ เพื่อเราจะได้เช็คได้ว่า คนนี้นะ ได้มาทำข้อสอบนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ กดแสดงตัวอย่างครับ แล้วก็ลองทำข้อสอบครับ ผมพูดว่าชื่อวักนะครับ นามสกุล ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องคำตอบก็คือเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ส่งไป นี่แล้วก็จะมาดูการตอบกลับนะครับ เห็นไหมครับว่าชื่อนามสกุลคือใครคนแรก นะครับแล้วทีนี้ผมจะทำผมอาจจะ เปลี่ยนคนนะ ผมอาจจะเป็นคนอื่น เลือกอันนี้ แล้วก็มาดูเห็นไหมครับว่าชื่อก็จะขึ้นละ ทีนี้คำถามนะครับ เราก็จะมาดูได้เลยนะครับ ว่าใครตอบอะไร นะครับ ก็คือคนที่หนึ่ง ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขอลบคนที่หนึ่งทิ้งไปก่อน คนที่หนึ่งไม่ได้ตอบเพราะว่าเราเพิ่งสร้างอันนี้ขึ้นมาคนครั้งแรกก็เลยไม่โชว์อะไร เห็นไหมครับ ก็ชื่ออะไรตอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราสามารถสร้างนะครับ spreadsheet นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลแบบละเอียดนะครับ ก็กดทำการสร้างเลยครับ นี่ครับเห็นไหมก็จะขึ้นละ <coughs> ชื่อนามสกุลเขาตอบอะไรนะครับ เขาตอบอะไรนะครับ นายวักนะครับ นายวักบุตรนะครับ ตอบเครื่องซักผ้า สมชายสมดีนะครับ ตอบ เครื่องคำนวณเห็นไหมว่า มันจะแยกคำตอบนะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเพิ่ม ให้ระบบมันสามารถตรวจข้อสอบของเราได้เลย นะครับ ตรวจข้อสอบของเราไปด้วยเลยนะครับ คืออย่างเช่นเนี่ย เราเห็นแล้วแหละว่าเขาตอบอะไรแต่ว่าเราไม่อยากจะมาคิดว่า คนนี้ตอบถูกนะ คนนี้ตอบผิดนะ ก็ให้ระบบมันทำการ คำนวณให้เลยนะครับ หรือว่าคิดให้เลยนะครับ ก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้ครับรูปเฟือง แล้วก็มาคำว่าแบบทดสอบ แล้วก็เปิดเลยครับ ทีนี้ก็จะมีการตั้งค่านะครับว่าผู้ตอบเนี่ยสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ ก็เราอาจจะ ให้เขาดูแค่ค่าคะแนนก็ได้ นะครับ ไม่ต้องให้เขาดูว่าคำตอบผิดหรือคือคำตอบถูก นะครับ ก็ลองไปตั้งค่ากันเอานะครับว่ายังไงนะครับ หรืออาจจะให้ดูหมดก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ประกาศคะแนนก็คือว่าให้ประกาศหลังประกาศทันทีหลังตอบนะครับ ทีนี้ เราได้เปิดตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ย มันจะกลายเป็น แบบฟอร์มกรอกข้อมูลเข้ามาเฉยไม่มีการคำนวณอะไร แต่ถ้าเราเปิดเนี่ย แล้วก็กดบันทึก มันจะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเฉลยคำตอบตรงนี้ครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็ ทำการเลือกข้อที่ถูกนะครับ ข้อที่ถูกก็คือเครื่องคำนวณผมว่าผมเอาเครื่องคำนวณคือคำตอบที่ถูกนะครับ ก็อาจจะให้ไปสัก2 10คะแนนแล้วกันสมมุตินะสมมุติ ตรงนี้ก็คือเพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบนะครับ ก็คือว่า คำตอบที่ไม่ถูกเนี่ย ควรจะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องอ่ะคือควรจะเป็นอะไร แต่ว่าเราไม่ต้องไปใบ้ขนาดนั้นนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เรารู้ว่าคำตอบคือข้อนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปตอบนะครับ ก็จะไปลองทำนะครับ สมมติว่าผม เอาชื่อว่าสมใจ ไม่ดี นะครับ สมใจไม่ดีนะครับ ตอบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็กดส่ง แล้วก็สามารถดูคะแนนได้ครับ เห็นไหมครับว่าเขาตอบผิดนะครับเขาตอบเครื่องเสียงคำตอบถูกต้องก็คือเครื่องคำนวณ นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาอีกตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอปิดไปก่อน เห็นไหมว่า ตรงนี้ก็จะขึ้นแล้วครับว่าใครตอบถูกหรือตอบไม่ถูกนะครับ ต่อมาก็คือเราจะทำการ สร้างอีกตัวหนึ่งใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อว่าสม สมัยนะฮะ ใจเสมอนะครับ ก็เลือก เครื่องคำนวณนะครับ จะถูกไหม เราก็มาดูคะแนนกัน ถูกครับเห็นไหมว่าเขาตอบถูกเขาก็จะได้คะแนน10เต็ม10นะครับ ก็ระบบก็จะเจนคะแนนขึ้นมาว่า10เต็ม10นะครับ คือระบบเนี่ย คะแนนเนี่ยเราจะใส่ไปกี่คะแนนก็ช่างนะครับ คือระบบจะรวมคะแนนให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ อาจจะเป็น2คะแนนก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็น2เต็ม2นะครับ แต่ผมใส่10ปุ๊บก็ถ้าตอบถูกข้อหนึ่งก็จะได้10คะแนน ถ้าตอบผิดข้อหนึ่งก็จะไม่ได้สักคะแนนเลย นะครับ ก็ลอง สำหรับการสร้างคำตอบคำถามนะครับ สำหรับการสร้างข้อสอบเดี๋ยวผมจะสร้าง ข้อสอบอีกข้อหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น อันนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เราได้มา4ช้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ทำการเฉลยคำตอบครับว่าเราจะให้ ข้อไหนถูกผมก็อาจจะให้ข้อ3ถูกนะครับ ก็อาจจะเป็น5แล้วกัน5คะแนนนะ แล้วตรงนี้ก็เป็น5คะแนน นะครับ5คะแนน โอเคครับ ตอนนี้ก็เราจะได้10เต็ม10แล้วนะครับ ถ้าข้อนี้ตอบผิด แล้วถ้านี้ข้อนี้ตอบถูกก็จะได้5คะแนน แต่ถ้าตอบถูกทั้งคู่ก็จะได้10คะแนน นะครับ ก็มาลองดูกันครับ ก็มาลองกดแสดงตัวอย่าง ขอปิดไอ้ที่ไม่ใช้ก่อนเดี๋ยวจะงงกันนะครับ ทีนี้ผมอาจจะตอบอันนี้ให้ผิดนะครับ แล้วก็ตอบอันนี้ให้ถูก ผมต้องใส่ชื่อลงไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดส่งเลยครับ แล้วก็ดูคะแนน ผมได้ 5 คะแนนนะครับ เพราะว่าข้อนี้ผมตอบผิด แต่ข้อนี้ผมตอบถูกนะครับ ก็มาดูกัน เห็นไหมว่ามันจะมีการ generate นะครับ ข้อขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ ข้อขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ย ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็คือว่าสร้างฟอร์มให้เสร็จก่อน ค่อยมาทำชีตนะครับ เพราะถ้าเราทำชีตเลยเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเราเพิ่มข้อใหม่มา มันก็จะมาต่อข้างหลัง ซึ่งมันอาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ก็คือจะให้ถูกทั้งหมดนะครับ จะให้ถูกทั้งหมด ให้ถูกทั้งหมดนะครับ ก็กดส่ง แล้วก็ดูคะแนนครับ ก็จะได้ 10 เต็ม 10 ตรงนี้ครับ ระบบก็จะเจนขึ้นมานะครับว่า 10 เต็ม 10 นะครับสำหรับการสร้างแบบฟอร์มนะครับ ในการทำข้อสอบนะครับ ก็เราก็ปิดไปเลยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถลบได้นะครับ เช่นแบบถ้านักเรียนแบบว่ากาผิดข้อนะครับ หรือว่ามีเหตุ error นะครับ ก็สามารถลบได้นะครับ ก็อาจจะลบอันนี้ลงไปนะครับ นี่ ลบลงไปนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้มันตอบ2ข้อ อันนี้คือตอบไปข้อเดียวนะครับ ก็ลบลงไปก่อนนะครับ เอาคนที่ตอบ2ข้อนะครับ อันนี้ก็ลบลงไปก่อนนะครับเห็นไหมว่าเราก็จะเหลือแค่คนที่ตอบ2ข้อนะครับ ที่เอามาเป็นคะแนน แต่ถ้าใครที่ไม่ตอบอะไรเงี้ยก็จะไม่ขึ้นคะแนนนะครับ ก็จะตัดเป็น0เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ตอบนะครับ ทีนี้เราก็สามารถมาแต่ง หลังจากที่เราสร้างข้อสอบเสร็จแล้วแต่ว่าเนี่ยเราอยากแต่งรูปภาพมันเนี่ยทำยังไงนะครับ พวกพื้นหลังนะครับ อะไรเงี้ยก็สามารถมาปรับแต่งธีมได้นะครับ มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกรูป เราก็อาจจะหารูปจากระบบก็ได้ ถ้าไม่อยากไปหารูปใหม่ หรือใครที่อยากจะแต่งรูปก็สามารถอัพรูปลงได้นะครับ ก็รับรองไฟล์กิฟต์ด้วยนะครับ ตรงนี้แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับก็เพิ่มหัวเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถเลือกธีมสีได้นะครับ ว่าจะสีประมาณไหน คือมันจะ generate จากภาพที่เราอัพลงนะครับ ว่าควรจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าเราสามารถนี้ได้ ปรับสีได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ แบบนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตามนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราใช้ในของ Google Form นะครับ เราไม่ได้ใช้ ฟอร์มที่เป็นเว็บของเราเองนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนฟอนต์ได้แค่แบบบางอย่างนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย ฟอนต์จะเป็นฟอนต์ธรรมดาแบบนี้เลยครับ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ ก็เราก็ถ้าเราสร้างฟอร์มแบบสมมติว่าเรามีสัก10ข้ออย่างเงี้ย เราก็สามารถ ส่งให้นักเรียนได้เลยนะครับ โดยมาที่ส่ง นะครับ มาที่ส่งแล้วก็ นี่คือลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ มาตรงลิงก์ตรงนี้นะฮะ มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะกดตัวนี้ครับ ตัดลิงก์อย่างนี้ฮะ แล้วก็ คัดลอกมาได้เลย นะครับ คัดลอกมาได้เลย คัดลอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถส่งลิงก์ตรงนี้ไปให้กับนักเรียนได้เลยนะครับ เช่นอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็อาจจะมาเปิดอย่างนี้ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เลย นี่ แล้วก็ตอบได้เลยครับ ทีนี้ก็เราได้ทำการสร้างฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ ในการสร้างข้อสอบออนไลน์นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่อยากให้รู้นะครับ ก็คือมาที่ตั้งค่าตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ก็ เราอาจจะ จำกัดนะครับ ให้ตอบเพียง1ครั้ง แต่ว่า นักเรียนหรือว่าผู้สอบนะครับ ต้องมี Gmail ด้วยนะครับ ถึงจะเข้ามาเช็คได้ ก็คือว่าต้องลงชื่อด้วย Google นะครับ ด้วย Gmail นะครับ แต่ว่านักเรียนน่าจะมีกันแทบทุกคนนะครับ ก็สามารถ กำหนดได้นะครับ ว่าให้ตอบไปครั้งเดียว ไม่สามารถตอบเพิ่มได้นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ ทีนี้งานนำเสนอนะครับ เราอาจจะ ให้ผู้ ทำข้อสอบนะครับ เห็นความคืบหน้านะครับ ว่าทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะตีคำว่าแถบความคืบหน้า หรืออาจจะสลับ เปลี่ยนคำถามนะครับ เพื่อการลอกกันนะครับ แต่ว่า ในที่นี้คือเราเขียนชื่อนามสกุลไว้บนหัวสุดนะครับซึ่งถ้าเราเปลี่ยนตรงเนี้ย เราก็ทำได้นะครับ แต่ว่า เราอาจจะสับสนตอนนี้ครับ ตอนตอบ ตอนที่ว่าคือเผื่อผู้สอบนะครับ เห็นปุ๊บบางทีชื่อนามสกุลเนี่ย มันอาจจะไปอยู่ข้างล่าง หรืออาจจะอยู่ข้อที่2อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะ ดูไม่โอเคนะครับ ก็อาจจะเอาออกก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องติ๊กก็ได้ นะครับ ส่วนข้อความยืนยันก็คือว่าหลังจากที่ ผู้สอบนะครับ ได้ทำการตอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูครับ กกแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าอะไรเอ่ยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ไปได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็บันทึก นะครับ ผม refresh ก่อนนะผมอาจจะตอบใหม่ นี่ครับเห็นไหมนักเรียนได้สอบเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ ถ้าในกรณีที่อยากจะให้มันสลับลำดับของคำถามจริงๆนะครับก็ ติ๊กไปเลยครับ แล้วทีนี้วิธีการแก้ยังไงนะครับก็คือเราอาจจะแบ่งส่วนนะครับส่วนของข้อสอบนะครับตรงนี้ นะครับเพิ่มส่วนเห็นไหมเราอาจจะเพิ่มส่วนมานะครับอันนี้ก็คืออันนี้ให้มันไปอยู่ ส่วนที่1นะครับให้มันไปยังให้ยังไปส่วนถัดไปก็คือส่วนที่2เดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้ก่อนให้มันมาอยู่ส่วนที่2นะครับอันนี้ก็คือว่าส่วนที่1เนี่ยจะไม่ทำการจะไม่สลับเพราะว่ามันมีแค่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้ออกไปนะครับมาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงส่วนที่2นะครับส่วนที่1ก็คือ ประมาณนี้ครับทีนี้ก็ให้นักเรียนกรอกได้เลยนะครับยังไงมาดูกันนะครับตัวอย่าง ปึ๊บ เห็นไหมว่าถ้าใครตอบไปแล้วครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือว่าเราได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับดังนั้นผมขอติ๊กตรงนี้ออกกันละกันนะครับ ตรงนี้ออกก่อนละกันเพราะว่าผมจะทดสอบนะครับแล้วก็กด แสดงตัวอย่าง นะครับขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมว่ามันจะขึ้นให้เราใส่ก่อนก็เป็น สมชาย ใจไม่มีแล้วกันถัดไปเห็นไหม ทีนี้ก็จะขึ้นคำตอบ2คำตอบคือมันจะสลับกันนะครับเห็นไหม จากอันแรกอยู่ข้างบนนะครับกลับกลายเป็นว่าอันที่2เนี่ยมาอยู่อันแรกแทนนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือส่วนที่แรกที่เราทำไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมา ตรงหน้าตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเราก็ทำข้อสอบต่อไปเลย แล้วก็จะติ๊กนะครับแล้วก็ส่งไปได้เลย ประมาณนี้ นะครับอันนี้อาจจะเปลี่ยน <laughs> เป็นแบบเดิมก็ได้ครับก็คือ ข้อสอบก่อนเรียนบทที่1นะครับแล้วไอ้ตรงนี้ก็ คำอธิบายก็คืออาจจะเป็นกรอกชื่อ ลงไปในช่อง ว่างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อสอบนะครับ นี่ประมาณนี้ครับเรามาลองใหม่กัน นะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมว่าจากเมื่อกี้เนี่ย ไอคนนี้ชื่ออะไรนะ สมชายนะครับ ก็คือว่าอันเนี้ยจะอยู่ในเอ่ยจะอยู่ข้างบนใช่ไหมส่วนนี้อยู่ข้างล่าง แต่พอมาเป็นเจ้าสมใจเจ้าคนเนี้ยนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็กดส่งไปเลยเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตรงเนี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ในชีตก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่มีการสลับกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับขอปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบอะไรทั้งสิ้นแล้วเนี่ย เราค่อยมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นเวลาการทดสอบเนี่ยเราอาจจะแบบว่าสับสนได้นะครับ ก็ค่อยมาติ๊กฟังก์ชันตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากทำข้อสอบเสร็จแล้วค่อยมาติ๊ก แสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่นนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ถ้าจะใช้ในการนำเสนอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็นจำกัดให้1ครั้งนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยหน่อย ถ้ามั่นใจว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมี Gmail นะครับ ก็รวบรวมที่อยู่อีเมลได้เลยนะครับ แล้วก็ผู้ส่งผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แก้ไขหลังจากส่งเนี่ยยิ่งไม่ต้องติ๊กเลย เพราะว่าเราทำข้อสอบนะครับ ก็กดบันทึกได้เลย นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยทีนี้เราก็ส่งลิงก์ไปให้นักเรียนได้เลยนะครับลิงก์ตรงนี้แล้วก็ตัดให้มันเล็กให้สั้นลงก็ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่น่าจะยากไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ ต้องลองทำกันดูนะครับตอนต่อมานั่นก็คือลืมอธิบายเลยก็คือตรงสุดท้ายนี่นะครับ ก็คือตั้งชื่อให้มันด้วยนะครับก็ว่าคืออะไร เพราะว่าเวลาเราจะไปดูในไดรฟ์เนี่ย มันจะค่อนข้างลำบากนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้พื้นฐานนะครับสำหรับ Google Form ซึ่ง Google Form ทำอะไรได้มากมายก่ายกองเลยครับ แต่ว่าถ้าใช้ในการเรียนการสอนก็ประมาณนี้ครับผมนะ